เด้อคุณป้าเด้อ ข้าวมาถึงแล้ว ขอบพระคุณครับ ได้กินข้าวใหม่ปลามัน หาย่ามาช่วยยกด้วยกัน อ๋อ เก็บอันนั้นก่อนก็ได้ โอ้ นี่ โอ้ เลขมงคล เลขดี เลขงาม ข้าวใหม่ปลามันเด้อ เฮงๆ เฮงๆ รวยๆ ได้กินข้าวใหม่กับเปิ้น กล่องมาเล่นเลยนี่ ค่าส่งแพงนะนี่ ถ้าไม่ฮักกันจริงไม่ส่งมาให้นั่น ถ้าค่าส่งนี่ก็หลายตังค์แล้วนี่ ดีบ่ดีแพงกว่า
2,000 แล้วค่ะ
ฮะ
2,000 แล้วค่ะ
เออ เออ ยังไม่ได้ส่งให้เปิ้น งวดนี้เปิ้นส่งมาให้บ่ได้ ข้าวใหม่ปลามันนี่ ข้าวจากตี้นาเฮาเลยนี่ ขอบพระคุณนะครับคุณป้า ที่อุตส่าห์ส่งมาให้ลูกหลานได้กิน ข้าวจากต้งนา ที่มรดกเจ้าคุณปู่ สาธุ สาธุ สาธุ